พี่น้อง เต้ยลาแล้วแล้ว
ดูนี่
หน้าก็เป็นนางฟ้าอยู่ แต่ว่าขี้ตมอยู่ตีนนี่ติ <laughs> ลิโตนให้พี่น้องลำตากฝนเบิดขึ้น หมอลำก็หนีตม แม่หยังผู้ใดนอนอยู่หั่นพี่
เบียร์น้องเลโต้
หมอลำก็หนีอีเบียนเบิ่นขี้ตมมื้อคืนนี่
อีเบียร์ตัวขี้ตมเครื่องโจมาขึ้น
เวลาเสร็จแล้วพี่น้อง
เอาแม่เจ้าคือ
เดินทางไม่ไกลวันนี้
เจ้าคือหาว
ยี่สิบห้ากิโลกูนอนบ่หลับ ยี่สิบห้ากิโลอันนั้นพนักงานเก็บของเขากำลังเก็บของให้ ขี้ตมพี่น้องเอ้ย แล้วอันหมองนี่บ่มีดอกมีหญ้าแต่ว่าหมองทางพุ่นโอ้ยบ่อยากพาก บ่อยากพากก็ต้องพากขี้ตมหลายแฮง
ไปแม่ยางระวัง
สิพาพี่น้องย่างเบิ่งไปเห็นหัวหน้านั่งไล่ครับครับ หัวหน้าเราก็เป็นไข้เด้พี่น้อง ใครเนี่ยจะได้ออกฉากเนาะอืม
ได้ออกอยู่มื้อนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ยที่ถ่าเพิ่น
ขอบคุณเด้อแม่
ออกฉากตีสี่ก็ได้พวงมาลัยซุ่มออกตีหนึ่ง บ่ได้หยัง
พวงมาลัยกับพวงมาลัยพวงเก่านั่นล่ะ
ซุ่มตีสี่ได้ เก็บของแล้วนะคะ อืม ข้ามคนส้มคนป่วยไปซะแล้วไปแล้ว มาล่าแล้ว มาล่าแล้วก็สิไปติ ข้ามไปแล้ว เลิกแล้วพี่น้อง เลิกแล้ว ขี้ตมนะคะ ครับตัว บอ เออมามาเกาพี่น้องขี้ตมเด้อเนาะ ขี้ตมขี้ตม ขี้ตม ไม่มาแตง อ้าว คอยหูจักว่าเจ้าสิหนีก่อนเนาะ ไปก็ไปตันไว้ตัว
เขาสิไปหากินเขาวใช้ไฟฟ้าสั่นรวด
เซเว่นเดย์ปตปตทเขาเลยเลยไปหน่อยนึงปตทอยู่หัน อาหารเช้าในหนองบัวลำพู พี่น้องสาวแจ๊กกี้สมากิน สิมากินของไหวจังสิเสียงดี ปูเอ้ยลาเด้อนี่เด้อ ลาแล้วบ่ได้ลักเด้อลาลา
ข่อยอยากกินบักสมก็เทีย ข่อยบ่เศร้าไอ
โอ้
ไอมันขึ้นกับตัวเป่าอยู่กับ
นี่แหละพี่น้องคู่จินคู่ไม่จวงพงเขาเจ้ามักกัน
มักกันแต่โดนแล้ว
มักกันเท่านั้น
บ่ได้มักกันแต่ว่าได้เสียกันแล้ว
โอ้ได้เสียกันแล้ว โอ้ยนี่ตัวผู้รถโยกโยกน้ำนี่มันแม่นผู้นี่ตัวนี่ผู้รถโยกนี่
อาจจะมากินผลไม้ฝากขวดเนี่ยจะมากินขวด
<laughs>
เอา
ไม่ โอเค ทุกคนเราไปนอนก่อน เรานอนต่อที่นี่นะคะ
กินเป็นบ่นี่
ไม่แน่เราอาจจะตื่นขึ้นไปดูสัปเหร่อนะคะ เพราะว่ามันลำใกล้ๆเอง
อยู่ไส
น้องบัวลำพูนี่เด้
โอโลตัส
มีบ่มีชาบูบ่ชาบูก็มีใช่ไหม มีชาบูชิอยู่ใช่ไหม
บ่รู้
อยากกินชาบู
เอ็มเค เหรอ
โอ๊ยเอ็มเคบ่อยากนะ อยากชาบูนะชาบูซีนะจวง
สบู่เขาบ่มั่นใจเด้อ
ชอบชาบูแต่ว่า แต่ว่าคันคันกิน ถ้าถ้าไปกิน เอ็ม เค น่ะ ฉันจะฉันจะไม่ค่อยกินพวกจิ้มจุ่มพวกอย่างนั้นสิสั่งเป็ดสั่งคะน้าไอ้ตังมีโยกสิมากินนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย
อืมใส่กรอก
อ๋อเอาหนาเงินมาจ่ายอีกแล้วผู้เมียเพิ่นก็กำลังเมียเพิ่นก็กำลังอั่นเช็ดหน้าพี่น้อง